สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ตัว Microsoft Word นะครับ และอยากเปลี่ยนสีพื้นหลังของกระดาษนะครับ ให้เป็นแบบนี้ หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆตามนี้เลย อย่างแรกเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ Microsoft Word เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตที่เมนูทางด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่เมนู Design นะครับผมตรงนี้เลย ใครเป็นภาษาอื่นนับจากเมนูทางด้านซ้ายนะครับ เข้ามามันจะเป็นเมนูที่ 5 นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ก็จิ้มลงมาได้เลย จากนั้นให้เราสังเกตเมนูที่เขียนว่า Page Color ครับผม ใครเป็นภาษาอื่นสังเกตที่ตัวกระดาษและมีรูปถังสีตรงนี้นะครับ ให้เราจิ้มลงมาครับผม ตรงนี้ก็คือสีทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆลองเอาเมาส์ไปชี้แล้วลองดูนะครับ เขาก็จะขึ้นตัวอย่างสีให้เราเห็นเลยนะ ว่าเราเลือกสีนี้แล้วจะเห็นเป็นยังไงนะครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดตรงนี้ยังไม่มีสีที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ให้กดไปที่คำว่า more color ครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ แล้วก็ลองเลือกดูเลยครับผม หรือใครจะกดที่ custom นะครับ และลากตรงนี้นะครับ หาสีที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะ ตรงนี้ก็คือตัวอย่างสีนะครับ เพื่อนๆต้องการสีไหนก็ลองลากดูนะครับ และเมื่อเราได้สีที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดที่ปุ่มโอเคตรงนี้ได้เลยจึ๊บ และลองดูนะครับ สีของหน้ากระดาษ Word ของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปตามที่เพื่อนๆเลือกเลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป ก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ